สาลี่ตุ๋นอำพันดอกท้อ รังนกหิมะ เมล็ดบัวยูนาน ใส่เก๋ากี้ด้วยนะ เมนูสุขภาพสำหรับไหว้แม่ปีนี้ค่ะ นี่อำพันดอกท้อ ฟ้าแช่น้ำไว้ 1 คืนหน้าตาออกมาแบบนี้ รังนกหิมะ เป็นยางจากต้นคายารา แช่ไว้ 1 คืนน้องพองขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็บัวหิมะยูนาน แช่น้ำข้ามคืนเหมือนกันค่ะ ฟ้าใช้สาลี่ทั้งหมดสี่ลูกเลย ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้น รีบเอาน้องใส่หม้อเลยค่ะ กลัวสีน้องจะคล้ำ ใส่รังนกคายารา อำพันดอกท้อ เมล็ดบัวยูนาน น้ำนี้ฟ้าผสมน้ำเชื่อมจากหญ้าหวานไว้ หวานแบบได้สุขภาพไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนๆ ใส่เก๋ากี้แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ค่ะ สาลี่นิ่มดีแล้วเป็นอันใช้ได้ เสร็จแล้วค่ะ เมนูสุขภาพบอกรักแม่ในปีนี้ ยิ่งถ้านำไปแช่เย็นก่อนเสิร์ฟนะคะ หวานอ่อนๆ เย็นชื่นใจมากๆ เลยค่ะ แม่ต้องชอบแน่ๆ ทำใส่กระปุกไว้ให้แม่แจกพี่ป้าน้าอาคนข้างบ้านด้วยนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ